สวัสดีสมาชิกทุกๆคนนะครับ อยู่กับผมต้นนักซ่าเหมือนเดิมนะฮะวันนี้จะมาแนะนำเกมอีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับเกมนี้ชื่อเกมว่า Ultimate Hero นะฮะเป็นเกมแนว Action RPG นะครับที่จะขนเอากองทัพฮีโร่มาให้เลือกมากมายกว่า 50 ตัวละครเลยทีเดียวเชียวนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็จะพาเราไปตะลุยดันเจี้ยนแล้วก็ ไปหาทรัพยากรต่างๆที่จะทำให้เกิดไอเทมใหม่ๆขึ้นมานะครับรวมถึงการเล่นหลากหลายในตัวเกมนะฮะในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในตัวเกมดีกว่านะครับว่ามันจะมีอะไรน่าเล่นอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็ น่าจะมีใครเคยเล่นเคยลองกันบ้างแล้วล่ะนะครับเพราะว่ามันก็เคยเปิดมาให้เล่นกันบ้างแล้วนะครับในส่วนตรงนี้นะฮะก่อนหน้านี้นะครับคือเปิดแบบ closed beta เปิดให้ทดลองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะตอนนี้ก็เปิดให้โหลดเล่นกันแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะโหลดก็เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับตัวเกมนี้นะฮะมาเดี๋ยวเข้าไปดูในตัวเกมกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปเล่นพร้อมๆกันเลยนะ มาแล้วครับ มีหญิงสาวนะครับมาแนะนำนะฮะภาพเกมก็สวยงามดีนะครับในระดับหนึ่งนะฮะ เอาล่ะทีนี้เราจะต้องเดินทางไปครับ เดินทางไปตามปุ่มนี้เลยนะตัวนี้ผมเล่นอยู่ในโปรแกรม Nox เช่นเคยนะครับสำหรับนะตรงนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า ถ้าเกิดว่าเสียงมันออกข้างเดียวเนี่ยก็ต้อง บอกไว้เลยนะครับ <laughs> ว่าคือมันออกข้างเดียวแหละนะครับเพราะว่าผมเล่นในโปรแกรม Nox อย่างที่เคยเล่นหลายๆเกมมาก่อนหน้านี้ นะครับต้องขออภัยด้วยนะถ้าเสียงออกแค่หูฟังข้างเดียวนะ มา อันนี้ก็คือเราแค่วิ่งมานะครับก็คลิกวิ่งมาตามปกตินะครับมันก็จะมาจัดการเหล่าศัตรูต่างๆให้เองโดยอัตโนมัตินะครับซึ่งณตรงนี้เนี่ยในส่วนของ skill เราก็กดใช้ได้นะครับผม กดใช้ได้เลยนะส่วน skill นะครับ มาไปเลยต่อไป เดินไปครับเดินไปเดินไป มาแล้วศัตรูเกิดปุ๊บใช้ skill ได้นี่ฮะเห็นไหมกดใช้ skill นี้เราต้องใช้ skill เองนะครับนะตอนนี้นะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะกดให้ใช้ให้ auto หรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูต่อไป แล้วตอนนี้ศัตรูเกิดขึ้นมาแล้วก็กด กดให้มันตี เองได้นะครับก็คือเราต้องกดอ่ะ ตี มีตัวอื่นโอ้ยอุ้ยนี่คือมันบอสใช่ไหมเนี่ยอ๋อ ว้า โอ้โห มาเลยเปลี่ยนตัวมั่งดีกว่าได้ไหม นี่เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เอามายิงปืนบ้างฮะ นี่ครับ นี่ฮะ พวกนี้นี่ครับ เราเปลี่ยนตัวลงมา จะบอกนะว่าตายแล้ว อ้าว เฮ้ย ยังไม่ทันอะไรเลย โอ้โห แม่เท่จริงฮะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับแบบว่าให้เราทดสอบเล่นทดลองเล่นกันก่อนนะครับ ก็คือตัวเมื่อกี้เนี่ยมันเลเวลตั้ง 40 เนี่ยนะฮะ นะครับ เป็นการทดลองเล่นแบบเซิร์ฟนะฮะ ประเดิมอะไรประมาณนี้นะครับ นะ ตอนนี้ก็คือให้เรามาเล่นจริงๆแล้ว เป็นตัวละครที่เราจะต้องเลือกมาเล่นแล้วนะครับ เนี่ยตามนี้ฮะ ตอนนี้มีอยู่2ตัวนะครับผม มา ตรงนี้ก็ต่อไปแล้วก็มาเล่นในส่วนของโหมด story กันบ้างนะครับ เนื้อเรื่องฮะ เนื้อเรื่อง ไปกันเลยครับด่านแรก start นี่ มาแล้ว auto ได้นี่หว่า มันจัดการให้เองหมดเลย เราไม่ต้องกดคลิกแล้ว เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ที่เราทดลองเล่นเนี่ยมันยังกดคลิก เฮ้ย เรายังต้องกดคลิกไปอยู่นะครับนะ ตอนนี้เราไม่ต้องกดอะไรแล้วนะฮะ อาจจะต้องกดใช้ skill เองละมั้งนะครับ อ๋อ นี่ไง auto support ก็มี auto support auto attack ได้หมดเลยนะครับ กดให้มัน auto ทั้งหมด เราสามารถเปลี่ยนตัวละครลงมาเล่นได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยนะฮะ เนี่ยกดเปลี่ยนได้เลยนะครับ เนี่ยกดเปลี่ยนอย่างนี้ครับปั๊บ เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็นการยิงแล้วนะครับนะตอนนี้ฮะ กระสุนเรามีมากมายไม่จำกัดเลยทีเดียวเชียวมาเด้ ไปครับ นี่ มันชื่อตัวอะไรวะ คล้ายๆกับแวนเฮลซิงเหมือนกันนะ ยิงครับยิงครับยิงยิงนี่นี่เฮ้ยเลือดลดลงมาเรื่อยๆแล้วนะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวละครลงมาสักหน่อยแล้วว้ายังไงครับ เปลี่ยนนี่ไงมันบอกให้เปลี่ยนครับ ตัวเมื่อกี้นี้นั้นเลือดเหลือน้อยแล้วก็เลยต้องเปลี่ยนอีกตัวลงมา อย่านี่อย่าบอกนะว่าคือบอส ตัวแค่นี้จิ๊บจิ๊บ เรียบร้อยแล้วจ้าไม่ทันไรเลย บอสที่เลือดก็มีพอๆกันกับลูกน้องเลยนะฮะ ไม่ได้แตกต่างได้มาอีกตัวแล้ว นี่คือการ์ดหนึ่งใบที่เราได้มาใหม่ ว้าว โอ้ my god เป็นหญิงสาวหนึ่งคนนะครับ ที่จะน่าจะมาร่วมอยู่ในทีมของเรานะฮะ รอดูครับ มาส่วนของปาร์ตี้บ้างนะฮะ อีกหนึ่งครับ กดเข้าไป อยู่ในปาร์ตี้ของเราครับ add เข้าทีมไปเลย ปั๊บ เรียบร้อยนะ ตรงนี้ก็มีสองหนุ่มหนึ่งสาวฮะ อยู่ในทีมแล้วเรียบร้อยนะครับ ไปต่อสู้กันเป็นปาร์ตี้ครับตามด่านต่างๆนะฮะ มากดสตาร์ทเข้าไป พร้อมลุยกันต่อ นี่ ใครที่ชอบเล่นเกมแนวนี้ก็ผมว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นเลยนะฮะ ลองโหลดกันมาเล่นดูนะครับผม ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ไม่ต้องอะไรยุ่งยากมากมายนะครับ มัน auto ให้เองเลยเนี่ยอัตโนมัติ เผื่อใครจะแบบว่าเล่นอยู่นั่งเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยทำงานอยู่อะไรเงี้ยนะครับ อยากเล่นเกมขึ้นมาก็กดเข้ามาแล้วก็ให้มันแบบ auto ให้เอง เฮ้ยสบายครับ โอ้โห ชิวๆฮะ อาจารย์ไม่รู้ครับผม นะ เปลี่ยนตัวหน่อยนี่มาเป็นสาวแบบนี่บ้างครับ support ตัวเองตลอดเวลาฮะ ก็คือเลือดไม่มีลดประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเลือดก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเอง เห็นไหมเลือดของเธอนั้นเพิ่มขึ้นมาตลอดนะฮะ ดูสังเกตได้ครับ เดี๋ยวเธอจะเพิ่มเลือดตัวเองได้ ยิงไกลด้วยฮะ เป็นไงอ่ะ ปึ๊บปึ๊บนี่ ดูน้องจะใส่สั้นเกินไปนะน้องนะ เฮ้ย เราต้องเพิ่มเลือดแล้ว เพิ่มเลือดทั้งหมดครับในทีมฮะ ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนแล้วครับ ไม่งั้นตายฮะ นี่แหละยิงยิงยิง โอ้โห นี่คือมันตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห มาเลยเพื่อน ยิงครับ ยิงไกลฮะ เรียบร้อยแล้วครับบอส ไม่ทันไรเลยทีเดียวเชียว แล้วก็ level up ไปแล้ว ยิงปืนขึ้นฟ้า2ดอกก็ตกใส่หัวใครก็ไม่รู้ก็ตายกันไป <laughs> เย้ ได้มาอีกหนึ่งการ์ดแล้วจ้า เปิดหน้าหน่อยได้ไหมครับ เปิดหน้าไม่ได้ฮะ <laughs> เย้ ต่อไปครับ มาดูที่ปาร์ตี้ของเราเช่นเคยครับ มันจะแนะนำอีกหนึ่งตัวละครฮะ นี่ อัปเกรดครับ เราได้ตัวละครซ้ำมา นี่ไง กดอัปเกรดได้เลยนะฮะ ก็เสียเงินไป 1,000 นะครับ อัปเกรดไปเลเวล2ปุ๊บนะ ความสามารถก็เพิ่มขึ้นมาแล้ว เย้ โอ้โห เท่ไหมล่ะน้อง ปั๊บ กดเข้าไปเลย โอเคฮะ เรียบร้อย พร้อมที่จะไปลุยด่านต่อไปกันแล้วครับผม ด่านที่3นะฮะ ไปกันเลยครับ นี่ ไปแล้ว ฟันครับ ฟัน ฟัน นี่นะ ตัวนี้น่าจะแข็งแกร่งสุดแล้วนะครับ เป็นหัวหน้าไปเลยทีเดียวเชียว <coughs> วิ่งไปครับ ศัตรูมาแล้ว โอ้โห ศัตรูมีหลากหลายจริงๆฮะ ฟาดฟันกันไปเลย จริงๆผมจำไม่ได้ว่าเกมนี้ที่ผมโหลดมาเนี่ย มันรู้สึกว่ามันจะไม่ต้องพึ่ง APK นะฮะ คือมันจะโหลดใน Play Store ได้เลยอะนะครับ ของไทยเราเนี่ยนะฮะ ประมาณนั้น ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ลองดู เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ของทั้ง Play Store แล้วก็ APK ไว้ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ สำหรับตัวเกมนะครับ เผื่อใครที่จะอยากโหลดไปเล่น เดี๋ยวหา APK ก่อน หาเจอเดี๋ยวจะเอาลิงก์ไว้ให้ด้วย เย้ เรียบร้อย เฮ้ยได้ของมาแล้ว มันคืออะไรวะ เย้ level up ครับ เรียบร้อย โอ้โห ตัวนี้เลเวล12แล้วอะทำไมมันขึ้นไวจังอะ เย่จะสอนอะไรหรือเปล่าสาวน้อยสาวน้อยมาสอนของเราแล้ว มีอะไรเอ่ยกดเข้ามาที่ตัวละครของเราเช่นเคยครับ แล้วก็มาดูที่ rune กันบ้างนะฮะ เอาล่ะ อันนี้คือ rune ครับที่เราได้มานะฮะ โอเคครับ กดเซตตรงนี้ปั๊บลงไปเสร็จแล้ว แล้วก็เอาลงมาตรงนี้ครับ กดโอเค เรียบร้อยแล้ว นี่คือ rune ครับ rune เพิ่มความสามารถตัวละครของเรานั่นเองนะฮะ เสร็จแล้ว แล้วก็กดออกไปนะครับ แล้วก็ไปที่ด่านต่อไปเลยนะครับ ช่วงนี้มันจะยังอยู่ในส่วนของการสอนอยู่นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ แต่พอเล่นไปสักพักนึงแล้วเนี่ย มันก็จะไม่สอนเราแล้วนะฮะ เราก็ต้องกดเล่นเอาเองนะครับ ประมาณนั้น มาดูที่ซองจดหมายกันบ้างครับ นี่ โอ้ มีของมาให้เราได้เปิดกันด้วยนะฮะ นี่ครับ ลองเปิดดูดิ มันคืออะไรเอ่ย ฮึบ โอ้ ว้าว นั่นคือแม่ชี ไม่ใช่แม่ชีนะเว้ย ถือปืนด้วยขอบอก3 ดาวเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปจัดการครับ ได้เงินมาอีก 20,000 ครับ รวมถึงเพชรอีก 30 เย้ เรียบร้อย มาดูที่ปาร์ตี้กันก่อนครับ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเลเวล 12 นะฮะ ซึ่งก็ แม่ชีที่เราได้มาใน 3 ดาวด้วยนะครับ เราจะเอามาเปลี่ยนในทีมเราไหมอ่ะ เอาแม่ชีมาลงในทีมไหม หรือว่ายัง เปลี่ยนหน่อยดีกว่าเปล่า ออกก่อนเพื่อน อ้าวเฮ้ย เราจะเอาแม่ชีลงอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมเอาลงไม่ได้ cancel ก่อนก็ได้วะ add ครับ add ตัวนี้ก่อนแทนได้ไหม เฮ้ย มันบอกว่าคุณจะเพิ่มเข้าไปไหม นะ ตอนนี้ความสามารถของคุณจะลดลงทั้งหมดเลยนะ อะไรประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้มันเลเวล 12 ไง แต่ว่าแม่ชีถือปืนของเราเนี่ย Sister เฮเลนาเนี่ยนะครับ เพิ่งจะเลเวล 1 เอง มาใส่ไปเลย นี่เปลี่ยน เราต้องทดลองครับ ไม่ลองไม่รู้ฮะ อันนี้ก็เอามาเป็นตัวสำรองแล้วกันนะครับ นี่ ไปครับ พร้อมเลยด่านต่อไป สตาร์ทเลยครับ นี่ มา แม่ชีจัดการเลย นี่ เป็นแบบคล้ายๆกับสาย sup อ่ะนะฮะ โอ้โห ยิงปืนกว่าจะยิงได้แต่ละนัด ไหวไหมเพื่อน โอ้ย โอ้ย โดนลุมตายมาแล้วมั้ง กว่าจะยิงได้แต่ละลูกเนี่ย อ๋อ นี่ไง มีมา support ด้วย แล้วก็หายไปฮะ มาช่วยแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไปอีกแล้ว ใช้ที่ skill เนี้ยเป็นไง มีอะไรเกิดขึ้นบ้างป่ะ ผมไม่แน่ใจฮะ เปลี่ยนสาวน้อยลงมาต่อสู้บ้าง นี่ จัดการอะไรสาวน้อยเอ๋ย เย่ มาเดี๋ยวจะเอา คุณพี่มือปืนลงมาบ้าง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสลับกันลงไปครับ ปรับเปลี่ยนกันไปทีละนิด มา นี่ยิงเลย นี่แน่ นี่ skill ไปหน่อย โอ้ยยังกับพลังพึ่งเต่า นี่ ตัวนี้ผมว่าตัวนี้เล่นมันสุดแล้ว เฮ้ย จะตายแล้วว่ะ ล่ะ บอสใหม่แล้วครับ ตัวเดิมเลยด้วย ยิงบอสดิ นั่นแหละ เจ๋ง เฮ้ย มันเปลี่ยนตัวอัตโนมัติฮะ เมื่อเลือดมันใกล้หมด มันก็จะตายแล้วเนี่ย มันเปลี่ยนกลับมาเป็นตัวอื่นแทน ซึ่งก็ดีนะครับ เย้ อันนี้ก็เป็นการที่เราได้มาใหม่ครับ เอาไว้เพิ่มความสามารถตัวละครของเรานะฮะ นี่ ดูซะก่อนได้แล้ว ฮ่าฮ่า ต่อไปก็ด่านที่5แล้ว เดี๋ยวนะ มาดูที่ quest ของเรากันบ้างนี่ รับของพวกนี้ นี่ mission ที่เราผ่านไปได้ โอเคเลย นี่ไง นี่ไงตัวละครที่เราได้มาใหม่ครับ ล่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวไปด่านต่อไปเลย ลุย ลุยเลยแม่ชี ผมไม่น่าเอามาเลยว่ะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวเดิมลงแล้ว ตัวนี้มันแบบว่าไม่ค่อย work ตัวนี้ลงมาดีกว่า ยิงเลยฮะ ยิงเลยฮะ นี่ยิงไวกว่าเยอะครับผม แต่เลือดก็จะหมดแล้ว อันนี้ลงมาช่วยฮะ เป็นตัวสำรองครับ คอย support ไปเลย เดี๋ยวก็หมดเวลาแล้วนั่นไง ยิงครับยิง เปลี่ยนแม่ชีลงมาครับ เพิ่มเลือดให้หน่อยนี่ เปลี่ยน นี่แน่ ตอนนี้เลือดเต็มแล้วเปลี่ยนลงมาได้ นี่ยิงต่อครับ เลือดเต็มแล้วไปพักรักษาตัวมา โอ้ย นี่มันคือตัวอะไร ใช้ skill นี้ไปกิน นี่แน่ ยังไงล่ะ มาแล้วครับ สาวสวย นี่ จัดการครับ โอ้ เลือดเริ่มลดลงช้าเรื่อยๆฮะ แต่ก็สู้ได้ skill นี้ไปกิน นี่แน่ เฮ้ย เปลี่ยน เฮ้ย เปลี่ยนไม่ได้แล้วว่ะ <laughs> นี่ไงล่ะเรียบร้อย มีเสียงหัวเราะด้วย ใครที่จะมาชู้ข้า เอาล่ะได้รูนมาอีกแล้วครับ แต่เป็นรูนธรรมดานะรูนกากๆอะนะฮะ เย่ คืออะไรครับสาวน้อยสาวน้อยจะแนะนำอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่ก็ผ่านไปแล้ว โอเคเย่ นี่ครับได้มาใหม่เราอัปเกรดตัวละครเราหน่อยดีไหมอ่ะ อัปเกรดหน่อยดีกว่ามา นี่อุ้ยตัวนี้เจ๋งอ่ะ3ดาวเดี๋ยวก่อน นี่เอาดาวเดียวนี่ก่อนดีกว่า เฮ้ย 2,000 ครับ 3,000 นะฮะเรียบร้อยอัพเลย นี่แน่ level up ด้วยนี่ความสามารถเพิ่มขึ้นมาแล้วเย่ เป็น10เลย เอาล่ะทีนี้น่าจะเก่งขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาแม่ชีตัวนี้ออกดีกว่านะเดี๋ยวเอาตัวนั้นเข้ามาแทนที่ดีกว่าครับ มาแทนแม่ชีเว้ย นี่แม่ชีลงไปอยู่ในนั้นแทนแล้วกัน แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้ครับ แอดลงมาสู่ในทีมสำรองของเราไปนี่เลเวล1ฮะ ไปเลยครับ นี่ มาแล้วครับตัวเดิมของเราครับแข็งแกร่งนี่ครับฟันโอ้โหรุนแรงมากมายฮะ นี่ตัวนี้ค่อยรวดเร็วหน่อย <laughs> อย่าเรามีตัวสำรองอยู่2ตัวเนี่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง แต่ละคนก็ จะชอบเกมที่ไม่เหมือนกันนะครับแนวเกมก็จะแตกต่างกันไปนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยนะฮะที่ทำช่องนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับส่วนตัวเลยนะฮะในช่องหลักๆเลยหลายๆเกมจะเป็นเกมแนว RPG ล้วนๆเลยนะฮะเพราะว่าผมชอบเกมแนว RPG นะครับแต่บางคนก็จะชอบเกมแนวแบบว่า แบบเกมยิงเกมแนว FPS เกมอะไรพวกนี้นะฮะก็แล้วแต่นะหลายๆมุมมองนะฮะก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับถ้าผมว่างๆผมก็ถ้ามีเกมอะไรน่าเล่นผมก็จะเอามาแนะนำหมดแหละนะฮะแต่หลักๆเลยเนี่ยจะเป็น RPG ซะส่วนใหญ่นะครับผม เอาล่ะเรียบร้อยแล้วสำหรับด่านนี้ครับเย้ level up ไป วู้ฮู้ level up แล้ว เย่ ด่านต่อไปครับด่านที่7แล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกด่านหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปสอบสู้อีกก่อน ไปเลย ก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยครับสำหรับตัวเกมนี้นะฮะก็คล้ายๆหลายๆเกมแหละนะครับก็ เล่นไป up level ไปนะครับปลดล็อกนะครับเพิ่มความสามารถตัวละครให้มันดีขึ้นนะฮะแล้วก็เผื่อจะได้การ์ดที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับตัวละครที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะฮะหลายๆด่านนะครับผม นี่ไง ไปเลยพวก เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวจะมีเกมอะไรมาแนะนำอีกหลายๆเกมเลยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะมีเกมพวกทางเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยนะครับ ออกมาให้โหลดออกมาให้เล่นกันอีกหลายเกมเลยทีเดียวเชียวแหละนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำทันไหมนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากนะครับ ถ้าไม่ทันก็ เอาไว้มาแนะนำแบบ เป็นยังไงอะเรียกว่า หลังจากนั้นน่ะ หลังที่มันเอาออกมาให้ทดสอบแล้วนะครับ ถึงจะมาแนะนำอีกที เย้ โอเค เดี๋ยวอีก3ด่านนะครับ ก็ใกล้จะถึงบอสแล้ว บอสใหญ่นะ เราเล่นต่อสู้ให้ถึงบอสใหญ่เลยนะครับ <laughs> แป๊บเดียวฮะ นะ ตัวนี้เนี่ยเก่งสุดแล้วนะครับ เลเวล 12 นะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะอึดด้วย ถ้าเปรียบเทียบเป็นสายก็เป็นสายแท้งอะนะครับ ค่อนข้างที่จะเลือดก็ค่อนข้างที่จะลดยาก ไปเลย ตีตี เจ๋ง ฟันเอาเงินนะครับ เมื่อกี้ฟันเอาเงิน แต่ละด่านก็จะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะครับ ใกล้แล้วเราจะได้เจอกับบอสแล้วเว้ย ไปแล้ว นี่นะนี่นะนี่นะไงล่ะ โอ้โห เห็ดมีเนี่ย เห็ดมีหาง หางหรือหูเนี่ย นี่แน่ โอ้โห บอสไม้ บอสต้นไม้ครับ หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวจริงๆเลย skill นี่ไปกิน นี่แน่ เย้ เรียบร้อยครับ แม่ชีลงมาช่วย <laughs> เอาล่ะ ได้บอสต้นไม้มาแล้ว แต่ว่าแค่ดาวเดียวเองฮะ เย้ เดี๋ยวมาดู quest กันก่อน รับให้หมด นี่แน่ ครั้งเดียวจบ อ้าว นี่อันนี้ อ๋อ ต้องมาหน้านี้ฮะ เอาล่ะ เรียบร้อย ตัวละคร โอ้โห เพียบเลยนะ ที่เราได้มา อัพหน่อยไหม เฮ้ย อัพตัวนี้ดีป่ะ อัพเลย อัพเลย มี rune ด้วยนะฮะ อัพ rune เข้าไปด้วย 12,000 ปั๊บ เป็นไงล่ะครับ เลเวลจะตันไหม ขอบอก โอ้โห เลเวลตันแล้วครับ เรียบร้อย เลเวล 20 แล้ว เดี๋ยวนะ มาดู rune ก่อน ใส่ rune ได้อีกข้างหนึ่ง นี่ไง นี่ rune เซตดิ แล้วก็ใส่เข้าไป ไม่ได้ว่ะ อันนี้มันใส่ไม่ได้อ่ะ มันมีแล้วอ่ะ ใส่ไม่ได้ครับว้าวไม่เอาไม่เอา ใส่เหมือนกันไม่ได้มั้งฮะน่าจะประมาณนั้นนะครับโอเคไม่เป็นไรครับก็เก็บไว้ เอาไว้ค่อยใส่ที ใส่ตัวอื่นก็ได้นะพูดถึงนะ มาครับด่านต่อไปครับผม จัดการเลยพวกตรงนี้เราแข็งแกร่งมากฮะฟันครั้งเดียวจอดนี่ดูครับเก่งกว่าเดิมเยอะฮะ อ๋อนี่ครับโอ้ยเอาเฮ้ยเลเวล21ใครบอกว่าตันนะไม่ตันครับผม ไปเลยนี่แน่ โอ้โห ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆฮะนะตอนนี้ ตัวเดียวก็เอาอยู่ ไปไปไป โอ้โหโอ้โหฟันครั้งเดียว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 นี่ นี่โอ้โหนี่มันคือตัวอะไรวะ โอ้ พระเจ้าจอร์จ เรียบร้อยเย่ มันช่างง่ายได้อะไรเช่นนี้หนอ ช้างกูอยู่ไหนเมื่อกี้ท่า เย่ได้ตัวนี้ซ้ำมาอีกแล้ว ช้างกูอยู่ไหน โอ้โหท่าสุดติ่งมาก เอาละครับนะตรงนี้เราจะได้เจอกับบอสตัวใหญ่แล้วว่าไง เฮ้ยมันเหมือนมันให้เรามา ดูอะไรตรงนี้ป่ะเปิดฟรีป่ะไม่ฟรีอ่ะ อยากเปิดเนอะนะฮะแต่ว่า เนี่ยมีไม่พอมีแค่อันเดียวอ่ะเอ้ยเหลืออีกแค่10ก็สามารถเปิดได้แล้วโอ้โหเสียดาย หน้าหมันไส้จริงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปเจอบอสกันดีกว่า มา ก็เอาถึงด่านนี้แล้วกันนะครับนะฮะ ใครอยากโหลดเล่นก็จัดไปนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะ เดี๋ยวเราจะเจอบอสที่ด่านนี้กันอีก หนึ่งด่าน ตูมตูม หลบอยู่หลังพุ่มไม้ตรงนั้นไปจัดการมันหน่อยสิ นี่ไงล่ะ มันคือตัว ET ไปเลย ไอ้ ย่าย่า เดี๋ยวเราจะเก็บ skill ไว้ใช้กับบอสตัวเขื่องฮะไม่รู้จะเขื่องไหมนะ นี่ไงล่ะตัวเขื่องของจริง อ๋อ เยอะ ไปเลยครับโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยฮะจัดการมันนี่แน่ skill โอ้โหไร้กาจ ไก่ตายแล้วเพื่อน เย่ อุ๊บ อุ้ย เรียบร้อยเย่ เรียบร้อยจ้า <laughs> ว้าว ได้การ์ดมาเพียบเลย ช้างคุณอยู่ไหน นี่ถามหาอีกดอก เย่ การ์ดเอาไว้เพิ่มความสามารถอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เล่นแต่ละด่านก็จะได้การ์ดมาเรื่อยๆแต่ละด่านไปนะฮะ โอ้เจ๋ง เอาล่ะ โอ้โหนี่ไงได้ไม่ครบว่ะ ได้มาทั้งหมดแค่36เอง เอาล่ะนะฮะนะตอนนี้ก็มันจะมีด่านอื่นๆให้เราเล่นอีกเยอะแยะเลยนะครับนะตอนนี้นะฮะแต่ว่าผมจะเล่นไว้ที่เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะโหลดเกมนี้มาเล่นก็อย่างที่บอกไปนะครับลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้ให้นะจ๊ะเดี๋ยวไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับจะมีเกมอะไรมาแนะนำอีกก็ค่อยว่ากันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะจ๊ะไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับ